ยินดีต้อนรับสู่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ วันนี้ขอแนะนำว่าสะพานทะเลบ้านครูกุ๊กได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งกับของรัฐบาลได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเชิญทุกคนมาเลือกซื้อเลือกหาอาหารทะเลของเราได้เลยนะคะ อ่ะค่ะมาดูค่ะเราเปิดทะเลที่ไหนเอ่ยค่ะเราจะเปิดตรงนี้นะคะที่กุ้งค่ะ กุ้งตัวนี้กิโลละ 320 บาทค่ะ กุ้ง 230 บาทค่ะ กุ้ง 200 บาทค่ะ หนวดหมึก 300 บาทค่ะ หมึกสาย 200 บาทค่ะ หมึกศอก 300 บาทดูนะคะ ดูศอกของเขา สวยด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ตัวใหญ่ตัวสวยๆนะคะ แล้วก็เนื้อกระดองนะคะ อยู่ที่ราคากิโลละ 220 บาทค่ะ หมึกหอมค่ะ 300 บาทค่ะ กล้วยไข่ค่ะ กล้วยไข่วันนี้มีกล้วยไข่ด้วยนะ 230 บาทค่ะ คอกลม คอกล้วยกลมนะคะ อยู่ตรงนี้ก็คือ 260 บาทค่ะ เอาไว้ผัดกะเพราหรือยำอร่อยเลยนะ หมึกกระดองที่ 300 บาทค่ะ คอหมึก 100 บาท ปู 200 บาท แมงดา 70 บาท แล้วก็หอยนางรมนะคะ 280 บาท แล้วก็ยังมีหอยแครงโบ้นะคะ หอยแครงโบ้ของเราอยู่ในถังน้ำแข็งตรงนี้นะคะ กิโลละ 280 บาทนะคะเอ้ยกิโลละ 200 บาทนะคะ แครงโบ้นะคะ แพ็คละเป็นกิโลไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีสินค้าที่อยู่ในตู้ของเรามีอะไรบ้างนะคะ มีมะขามแช่อิ่มนะคะ กิโลละ 150 บาทค่ะ หอยดองขวดละ 45 บาท น้ำยำจะกินยำใส่ปลาร้ากับไม่ปลาร้าขวดละ 85 บาทค่ะ หมูยอ 25 บาท ปูอัดเบนโตะ 90 บาท จ้อปู 65 บาทนะคะ แล้วก็มาเรามีอะไรบ้างนะคะ นี่มีปลากระพง ปลากระพงชิ้นนะคะ แล้วก็หมูหมักนุ่ม หมูหมักน้ำมันงาหมูหมักกระเทียมพริกไทยนะคะ หมึกวงนะคะ อยู่ที่ราคา2 120 บาทค่ะ หมึกวงติดหนังแล้วก็ไม่ติดหนังนะคะ ไอหมึกวงขาวก็คือ 120 บาทเหมือนกันนะคะ ปลาดอลลี่ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ยังมีปลากระพงผีเสื้อค่ะ ปลากระพงผีเสื้อก็คือตัวละ 130 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีท้องแซลมอนนะคะ ท้องปลาแซลมอนอยู่ที่ราคา 130 บาทค่ะ กุ้งต้มนะคะ กุ้งต้มก็มีนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอะไรนะคะ เป็นเอ็นไก่นะคะ เอ็นไก่นะอยู่ที่ราคา 130 บาท ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือสินค้าที่มีอยู่ในสะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ อย่าลืมนะคะ ย้ำเรามีโครงการคนละครึ่งที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ